สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ผมพามาอัปเดตตั๊กแตนนะครับ ตอนนี้อายุได้ 20 วันแล้วนะครับ ดูนะครับ จุดเด่นของการเสริม นะครับ เรียกอะไรดี ไส้ หรือรวงผึ้ง ตั๊กแตนเขาชอบมาเกาะครับ ถ้าเราทำมุ้งสี่เหลี่ยมธรรมดาเขาก็จะเกาะแก่ด้านข้าง อัตราการหนาแน่นก็จะสูง แต่ถ้าเราทำไส้กลางนะครับ มันเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเกาะ ความแออัดก็จะลดลงนะครับ เพราะไม่ได้สูญเสียพื้นที่ไปโดยไร้ประโยชน์ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยใบอ้อยกินดีมากครับ กินถึงแกนเลยนะครับ โอเค เจอกันรอบหน้านะครับ สวัสดีครับ